ได้แชมป์รายการ FA ครับผมจะโกนหัวให้เพื่อนๆดู
จะวางลูกนี้ให้เจษฎาพรที่มีความเร็วครับเจษฎาพรได้งัดแล้วลูกนี้1-0ครับ
ซ้ายไปครับชุติพันธ์ตั้งป้อมครอสเข้ามาในจังหวะนี้เป้าคือบิวมงตั้งได้อัครวินสวัสดีเรียบร้อยครับผม
วางมาครับ แล้วบิวในแดนหน้าครับหม่งตั้งเลยครับไม่ต้องทำอะไรเลยครับวอลเล่ด้วยซ้ายตรงนี้ของ มาดูว่าเนี่ยคาราวินแตะจังหวะนี้แล้วไปถึงบอลก่อนครับโอ้โห
มาซอยที่หนึ่งบิวยิงโอ้โหนี่
มาดูภาพช้าครับวิ่งมาแล้วย่องก่อนยิงครับลูกนี้เสีย มาโจเปิดไป ศิลาจะหยอดเข้าไป ลีออนเจมส์ตรงกลางฟิลิเป้ช่วยไว้ลีออนเจมส์ยิงลูกนี้ก็ยังตรงตัวสลานนท์ครับ สลานนท์ขว้างบอลไกลเลยครับเป็นบอลสวนของสิงห์เชียงรายครับ บิวโรซิมา ข้างในมีขอบอลแล้วครับโชว์อ้าวโดนเข้าล่างหลังจังหวะนี้เรียบร้อยครับ บิวโรซิมาย่องแล้วแปจังหวะนี้เรียบร้อยครับ จังหวะนี้เหมือนว่าทางผู้ตัดสินใช้เลิกงามสมนะจะเดินไปคุยกับไลน์แมนนะครับขยับเข้าไปในกรอบเขตโทษก่อนนะครับ ขึ้นนำบิวโรซิมา ยิงมุมเดิมครับลูกนี้ 1-0ครับในนาทีที่ 75ครับ
อัครวินสวัสดีนะครับ <coughs> เอาแล้วบอกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับมานะครับเปิดเข้ามาแล้วเป็นอัครวินสวัสดีครับมงยังมงสกัดไว้ได้จูรี่ไปเกี่ยวบอลมาได้ครับจูรี่ลองหนึ่งแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยขึ้นมามองหาเพื่อนข้างในมีบิลโรสมาวิ่งสวนมาจังหวะนี้แล้วมงเรียบร้อยครับนี่ครับภาพช้าครับฟิลิเป้ตักมาจริงๆเนี่ยลูกนี้ถ้าออกมาเร็วกว่านี้นี่ก็น่าจะทัน ไหลเข้ากลางแล้วเบิ้ลเร็วทันทีบิลโรสมาพักอกแล้วจะไปเล่นต่อลูกนี้ยังได้คนเดียวโล่งๆเรียบร้อยครับ
สามารถเฉพาะตัว
คือลูกนี้ต้องบอกว่า3คนเนี่ยเอาไม่อยู่ครับบิลโรซิมาแล้วก็ล่อเป้า
ค่ะ
เปิดเข้ามาที่เสาแรกยังสกัดไว้ได้แล้วฟ้องแฮนด์บอล ผู้ตัดสินให้เป็นจุดโทษครับแม่ โอซิมาวิ่งมาหยุดนิดนึงแล้วแปรลูกนี้ง่ายๆครับ เนี่ยครับวิ่งมาแปรไม่ทันครับ เอาละครับได้ตั้งป้อมเปิดลูกนี้เปิดมาได้มงแล้วเรียบร้อยเลยครับ5-2ครับจากตัวสำรองชัยวัฒน์บุราณครับชัยวัฒน์บุราณครับ เท้าถนัดด้วยครับเท้าซ้ายนะครับเบี่ยงตัวเล็กน้อยแล้วก็แปรเล่นทางเข้าไปนะครับ
คือส่งบอลไปตุงตะข่ายแล้วลูกนี้กดโอ้โหบินอะไรอีกทีครับเอาละครับ แล้วไหลมาบิวโรซิมาลูกเดียวกระโดดลูกนี้สุดยอดเลยครับโอ้โห
ดูจังหวะตักเข้ามาโอ้โหไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้แล้วดูโชว์ความเหนือชั้นนะครับค่อยข้ามตัวแล้วก็ไปซุกอยู่ใต้ก้นตะข่ายนะครับโอ้โหสวย
เปิดเข้าตรงกลางแล้วมงลูกนี้ผู้สินปล่อยเกมต่อพิธิวัฒน์เอาละครับบอลทางขวา บอลของอัครวินเปิดเข้ามาบิวโรซิมาโค้งลูกนี้ 2-1 ไปเลยครับ
บอลจากทางด้านขวาครับอัครวินสวัสดีครับตักมาเสาแรกแล้วโอ้โหครับบอลนี่ถือว่าไม่ได้สูงด้วยนะครับแต่ว่าล้มตัวมงสวนตัวทางสันติภาพเข้าไปถือว่าเป็นการจบสกอร์ที่เฉียบขาดเลยครับมงผ่านเสาแรกเข้าไปนะครับ
คือคนที่พยายามจะมาสกัดคืออนุสรณ์พรหมประสิทธิ์นะครับแต่ว่า
ขึ้นมาโชจิฮุน มองแล้วเปิดมาเสา2บิวโซซิมามงตั้งแล้วชาร์จลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ1-0ครับเป็นการ
มาครับชัยวัฒน์บูราณ ดอดมาจากตรงไหนไม่รู้ฮะเนี่ยตัดหลังมาแล้วมองไม่เห็นเลยครับเหมือนวาร์ปมาเลยครับจังหวะนี้
โอ้จังหวะหม่งตั้งเข้ามาของบิวเนี่ยพุทธินาวรรณศรีนะครับที่อ่านว่าด้านหลังจะมีเพื่อนมาเล่นแต่กลายเป็นคนนี้นะครับ ชัยวัฒน์บูราณครับช้าจ่อๆเข้าไปหวานเดอร์ลุยส์เปิดโค้งเข้ามาแล้วได้หม่งตรงนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห แล้วปั่นลูกนี้แล้วโอ้โหชนเสาครับมาตา โชจิฮุนเปิดโค้งไปอ่ะแล้วครับบิวโรซิมาได้หม่งลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้
จีอุนครับนี่ครับที่เปิดครับไม่ใช่จอตา มองเหมือนมีสะบัดงัดงัดนิดนึงฮะ แล้วมันเสียบคานพอดีครับ
โอ้จังหวะนี้พุทธินันท์วรรณศรีอีกแล้วครับที่เหมือนไปเสียสมาธิครับ
ใกล้ๆกฤษดาเปิดโค้งเข้าได้เลยชาร์จลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
วิ่งมาคนเดียวข้างหลังแอบมาครับแล้วโอ้โห วิ่งตัดมาตรงนี้เนี่ยบอลมาตก หน้าประตูแล้วถึงก่อนด้วยครับโอ้โหหมดสิทธิ์เลยครับที่จะป้องกันได้ของสรานนท์ ไม่มีใครถึงบอลเลยนะครับแล้ว เนี่ยครับโอ้โหความ เร็วมาตรงนี้นะครับ speed มาแล้วถึงบอลขอโอ้โหเปลี่ยนทางนิดเดียวนะครับกลายเป็นประตูเลยครับ1-0แล้วครับชลบุรีได้ประตูขึ้นนำก่อน
ชินภัทรอีกทีหนึ่ง ชินภัทรยกเข้ามาบิวจะขึ้นลูกนี้ไม่ได้ครับ นพนนท์ เอาให้มากัดจะต่อที่กฤษดากาแมนติดทางชัยวัฒน์บอลถึงเส้นหลังหักกลับมาศิวกรยิงลูกนี้เอาแล้วครับมาจนได้โอ้โห
ภาพช้านะครับจังหวะก่อนหน้านี้ที่ จ่ายบอลมาติดแล้วโอ้โหให้มาตรงนี้ศิวกรครับ อนุการเปิดมาแล้วโอ้โห
น้ำหนักไม่ต้องจับด้วย
ครับเข้าซ้ายข้างถนัดแล้ว เนี่ยครับตั้งหน้าเท้าแปรยัดเข้าไปก็ ทางชนินเองก็บินไม่ถึงอยู่แล้วด้วยครับ
มาสู้กันต่อครับ ช่วงต่อเวลา ครึ่งที่2นะครับ แต่กลับมาทีครับบอลของชลบุรีได้ทางเศรษฐวุฒิวงศายเศรษฐวุฒิโยกตัดเข้าในเข้าซ้ายแล้วจ่ายมาได้ยิงโอ้โห ของชลบุรี ฝากมาใกล้ๆครับพานุพงศ์ เกิกฤทธิ์เปิดยัดเข้าในพักต่อมาเอาโอกาสสำคัญแล้วยิงลูกนี้ออกไม่ได้ครับวรชิตโอ้โห โอกาสเน้นๆวันนี้หลายช็อตเลยนะครับของเจ้ายิม
โอ้ big save สำคัญเลยครับของสรานนท์ครับโอ้โหวรชิตยังยิงไม่ผ่านนะครับดูชงมาให้แล้วจับดึงทีแล้วจะ อาจจะเป็น action สุดท้ายของเกมนี้แหละครับโอ้โหครบ120 นาทีนะครับเสมอกัน1-1ครับต้อง ยิงจุดโทษหาผู้ชนะกันแล้วครับในเกมนี้ครับ
มาแล้วนะครับ คนแรกของชลบุรีที่กฤษดากาแมน โดนกับสรานนท์อนุอินครับกฤษดาเลือกแล้วสัตว์ พุ่งถูกท้าเลยครับแต่ว่าสุดท้ายยังได้ครับ ส่วนชนินไซเยะครับ ต้องดวลกับ อัครวินสวัสดีครับ สายของอัครวิน แล้วได้สัตว์ลูก อะไรครับตามมาติดๆครับ
สกอร์รวม2-2นะครับ
เอเลียนโรกอนซาก้าครับ เล็งแล้วได้ยิงโอ้โหติดเซฟครับโอ้โหปัดแล้วชนเสาครับสรานนท์เซฟได้ครับ
โอ้โหพลาดแล้วครับ
โอ้มาต่อเลยครับพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล
บีบหัวใจครับ
ซ้ายของพิธิวัฒน์นะครับมุมไหนได้ยิงโอ้โหเล็งเอาไว้แล้วก็ไม่เปลี่ยนใจใดทั้งสิ้นนะครับ
อรชิตนะครับ
เข้าหรือไม่เข้าครับเจ้ายิมโอกาสในเกมเน้นๆหลายต่อหลายครั้งนะครับ ค่อยๆเดินเข้าไปครับวรชิตเลือกย่องมาแล้วก็สัตว์ลูกนี้ยังนิ่งพอครับ
ตามตีเสมอได้ครับวรชิต
ช็อตนี้อยู่ที่วสันต์ หรือชนินครับ ขวาของสันยิงโอ้ยบอลมุดลูกนี้โอ้โหพุ่งถูกทางเลยแต่ว่าไม่ทันครับ
4-3นะครับ เชียงรายนำชลบุรีครับ
นิ่งกันทั้งสนามเลยครับช็อตนี้เล็งแล้วเลือกยิงนิ่งพอครับ
คนที่4ของ สิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ
ชินภัทรเลือกเอ้าโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเจนิไซเยพาทีมกลับมาครับ
4-4ครับโอ้โหคนที่5ของ ชลบุรีเกริกฤทธิ์ครับกัปตันทีมครับ
สำคัญเลยครับซ้ายดอกนี้ของเจ้ากล้อง เลงแล้วสัดลูกแล้วโอ้โห ชนคานครับ
โอ้โหกะว่าจะยิงยัดตรงๆครับโอ้โหแต่ กลายว่ายิงออกไปเองครับ คนที่5ของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ โอ้ยิงลูกนี้เข้าชนะเลยนะครับ
ครับ จะจบแบบไหนครับจบตรงนี้เลยไหมครับ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ครับอยู่ที่โชติพัฒน์พุ่มแก้ว ถอยแล้วเลือกยิงมาโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเชียงรายยูไนเต็ดครับทำได้ตามเป้าหมายครับพวกเขาคว้าแชมป์ฟุตบอลช้าง FA ครับแล้วก็ได้สิทธิ์ไป AFC Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มฤดูกาล 2022 ครับ
ครับก็เป็นแชมป์สมัยที่3นะครับของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับเอาชนะชลบุรีในการดวลจุดโทษไป5-4นะครับ
สะใจ ยิงอุดปากไอ้เตี้ย